สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีพิจิกนะคะ มาแล้วค่ะ คลิปทำนายดวงดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ ในรอบคำทำนาย 16 มกราคมถึง 15 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ แม่หมอใช้การทำนายแบบโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยญาติร่วมกับการทำนายไพ่ยิปซีนะคะ ช่วงนี้หยิบไพ่ยิปซีกันก่อนแล้วเราจะไปดูเรื่องของดวงดาวที่โคจรในช่วงนี้นะคะ คนพิจิกจะบอกว่าช่วงนี้ดาวประจำตัวของคุณจะเดินถอยหลังนะคะ ถอยหลังเข้าสู่ภพมรณะนะ ช่วงนี้จะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆ ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรนะคะ แล้วก็ระวังสุขภาพด้วยในช่วงที่ดาวประจำตัวถอยหลังเข้าภพมรณะ รอบนี้ไพ่ประจำตัวเป็นไพ่5ไม้เท้านะคะ ระวังอุปสรรคปัญหาความขัดแย้งในเรื่องของความคิดทัศนคติ กับบุคคลอื่นด้วยทำงานเป็นทีม ร่วมทีมกับใครในช่วงนี้อาจจะขัดแย้งเรื่องของความคิดได้นะคะมีปัญหาขัดแย้งได้ในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าดาวอังคารก็เป็นเจ้าเรือนในภพอริด้วยเช่นกันนะคะ อุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงที่ดาวอังคารถอยหลังเข้าสู่ภพมรณะแล้วก็จะถูกแก้ไขได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ แต่ของคุณมีเกณฑ์ได้มรดกนะ หน้าไพ่ขึ้นเป็นไพ่10เหรียญขึ้นเป็นไพ่สรุปเนี่ย มีเกณฑ์ได้มรดกได้ของเก่านะคะสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกในรอบคำทำนายเนี้ย การงานเนี่ยก็ถือมองว่าดีนะ การงานก็ถือว่าดีนะคะ ว่าไพ่การงานเป็น ในอนาคตขึ้นเป็นไพ่ราชินีถือไม้เท้าเนี่ยถือว่าดีนะคะ ในเรื่องของการงานจะเรียกว่าหยิบจับทำอะไรหลายอย่าง บางคนบางท่านช่วงนี้ อาจจะอยากทำงานเสริมทำนู่นนี่นั่นไปพร้อมๆกันทำได้เลยค่ะสำหรับคนลัคนาพิจิก เพราะว่าช่วงนี้นะคะ หยิบจับทำอะไรก็มือเติบนะสำหรับคนลัคนาพิจิกนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสอยู่ที่เรือนปัตตานี ค้าขายกับใครในช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์นะคะ ได้รับทรัพย์รับโชคนะคะ เนี่ยนะคะไพ่ของการเงิน ขึ้นนะคะ มีทั้งรับทั้งจ่ายนะไพ่6เหรียญเนี่ยนะคะ มีทั้งรับทั้งจ่าย มีเกณฑ์ได้เอาเงินเนี่ยแหละไปชำระหนี้สินนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้นะคะเพราะดาวอริตกมรณะเนี่ย มีเงินไปชำระหนี้ไง ปิดจบหนี้ไงสำหรับคนพิจิกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะนะคะ ดูการงานนิดนึงนะคะ ดาวการงานก็คือดาวอาทิตย์นะคะสำหรับคนพิจิกนะคะ จรไปที่ราศีอะไร จรไปที่ราศีมังกรนะคะ ภพสหัชชะนะคะ เป็นภพสหัชชะภพของการเดินทางนะคะ ติดต่อประสานงานนะคะ ก็ถือว่าดีค่ะเรื่องของการงานนะคะ อาจจะงานที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของญาติพี่น้องก็ได้นะคะ อาจจะไปร่วมหุ้นลงทุนกับญาติพี่น้องหรือเปล่าคนพิจิกในช่วงนี้ เพราะว่าตำแหน่งของญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงของเรานะคะ ขึ้นเป็นไพ่พระราชาถือไม้เท้านะคะ เปิดกิจการส่วนตัวแล้วเราไปร่วมหุ้นหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้มองว่าดีนะคะ ในช่วงนี้การร่วมหุ้นลงทุนอะไรของคนลัคนาพิจิกอะยังดีอยู่นะคะ แต่พอ หลังดาวพฤหัสย้ายก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนั้น หลังเดือนพฤษภาคมอะนะคะ ประมาณวันที่ 13 พฤษภาคมนะคะ ในช่วงนั้นดาวพฤหัสจะย้ายราศีนะคะ จากราศี พฤษภที่เล็งลัคนาคุณจะย้ายเข้าสู่ภพมรณะ ช่วงนั้นจะต้องระมัดระวังค่ะ หลายเรื่องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการทองนะคะ บริหารจัดการดีๆว่าดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนในภพ กระดุมพระการเงินของคุณนะคะ เข้าสู่ภพมรณะจะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ หลังเดือนพฤษภาคมไปแล้วนะคะ แล้วก็การจะหยิบจับทำอะไรเริ่มต้นใหม่ๆ มันจะค่อนข้างยากลำบากนะ มันไม่ค่อยมีคนมาคอยช่วย support นะคะ ในช่วงหลังเดือนพฤษภาคมอะนะคะ ในช่วงนี้ก็ยังดีอยู่อยากทำอะไรก็รีบทำนะ คนพิจิกในช่วงนี้นะคะ นะคะ ตามหน้าไพ่เราก็ยังมองเป็นทิศทางที่ดีอยู่นะคะ แล้วก็ มีไพ่การเงินประกบหน้าคุณนะ8เหรียญเนี่ย การเงินเนี่ยยังถือว่าดีนะคะ มองว่าดีอยู่นะคะ มีการไปเรียนรู้ทักษะอะไรเพิ่มเติมเสริมรายได้นะคะ ในช่วงนี้สำหรับคนลัคนาพิจิกนะคะ ถือว่าดีเลยนะคะ มีเกณฑ์ได้ เรื่องของการเงินที่มีความเสถียรขึ้นค่ะนะคะ มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ รับมรดก ได้โชคจากของเก่าของโบราณนะคะ ในช่วงนี้สำหรับคนพิจิกนะคะ ส่วนวันที่ 28 นะคะ 28 นี่ดาวศุกร์จรเข้าสู่ราศีมีนนะคะสำหรับคนลัคนาพิจิกนะคะ จะมีความสุขในเรื่องของการลงทุนการเริ่มต้นการทำสิ่งใหม่ๆ เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารของเราด้วยนะคะ เพราะว่าศุกร์เข้าเรือนไหนจะมีความสุขในภพเรือนนั้นนะคะ ปัตตนิเข้าภพปุตตะนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเจอความรักใหม่ๆเช่นกันนะสำหรับคนลัคนาพิจิกที่เป็นคนโสดนะคะ ช่วงนี้ยังมีเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของความสัมพันธ์ มีเกณฑ์เจอรักแท้เจอคู่แท้อยู่นะสำหรับคนพิจิกนะคะ เพราะว่าพฤหัสยังอยู่ที่ภพปัตตนิของคุณอยู่นะคะ ช่วงที่ดาวศุกร์ย้ายนะคะ วันที่ 28 มกราคม 2568 เนี่ยนะคะ มีเกณฑ์ได้เจอความรักครั้งใหม่ๆนะคะ ศุกร์ปุตตะนะคะ ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนในภพปัตตนิ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนในภพวินาศด้วยนะคะ อาจจะเจอกันแบบโดยบังเอิญอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันค่ะนะคะ ถ้าดูมุมดาวแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าคุณไปเจอใครในช่วงนี้เขาจะค่อนข้างสายเปย์นะ ใจดีนะ บอกไว้ก่อน เพราะว่าตำแหน่งของคนรักคู่ครองคนที่คุณจะเจอในช่วงรอบคำทำนายนี้นะ จะออกแนวสายเปย์เป็นคนใจดีนะคะ ถ้าไปเดทกันเขาจะพาคุณไปเลี้ยงไปนู่นไปนี่ออกตังค์ให้หมดเลยนะคะ เนี่ยไพ่6เหรียญขึ้นตำแหน่งของคนรักค่ะนะคะ เป็นคนใจดีนะคะ มุมดาวความรักในช่วงนี้เดินดีนะคะสำหรับคนพิจิกนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ อาจจะเจอสายเปย์นะในช่วงนี้นะคะ หรือเขาอาจจะพาไปทำบุญก็ได้ทำบุญไหว้พระอะไรประมาณนี้นะคะ ถือว่าดีจ้านะคะ ส่วนคนมีคู่มีแฟนช่วงนี้ความรักก็ดีนะคะ คนรักก็จะสายเปย์กับคุณเช่นกันนะ มีเกณฑ์ที่จะให้เงินให้ทองนะคะ หรือว่าพาไปทำบุญไหว้พระอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะสำหรับคนพิจิกนะคะ แล้วก็คุณมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของเก่านะ มรดกตกทอดอ่ะมีเกณฑ์ที่จะได้ค่ะสำหรับคนพิจิกนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะการเงินดูดาวพฤหัสการเงินดีอยู่แล้วนะ แต่ว่าช่วงนี้เดินถอยหลังนะพฤหัสถอยหลังอยู่ในภพปัตตนิอยู่นะคะอาจจะดีลงานกับลูกค้าเก่าๆนะช่วงนี้ดีลงานกับลูกค้าเก่าๆดูนะมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์รับโชคจากลูกค้าเก่าๆนะคะในช่วงนี้นะคะลองไปพูดคุยดูสมมติว่า คุณซื้อขายอะไรกับลูกค้าในช่วงนี้นะคะถ้าเขายังไม่ตัดสินใจซื้อเราก็ลองกลับไปพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะโน้มน้าวจิตใจอีกครั้งหนึ่งนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะสำหรับคนพิจิกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะตำแหน่งอื่นๆดีไหมตำแหน่งเพื่อนฝูงดีค่ะนะคะขึ้นเป็นไพ่ พระราชาถือไม้เท้านะคะเพื่อนฝูงจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ดีนะคะเป็นเจ้าของกิจการนะคะความคิดก้าวไกลนะคะมองการไกลนะคะปรึกษาหารือเรื่องของการงานก็ถือว่าโอเคได้เลยนะคะในตำแหน่งของลูกหลานบริวารของเรานะคะถ้าเป็นลูกน้องอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าดีนะคะทำงานเก่งทำงานดีนะคะแต่จะเป็นคนที่แบบ มีทิฐินิดนึงนะคะจริงจังมากเกินไปอ่ะซีเรียสเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะลูกหลานของเราก็เช่นกันในช่วงนี้นะคะถ้าเราแบบว่าจะให้เขาทำอะไรตามความต้องการของเราอาจจะยากนิดนึงนะคะ ต้องค่อยๆพูดคุยค่ะสำหรับลูกหลานบริวารในช่วงนี้นะคะ ส่วนคุณพ่อคุณแม่นะคะสุขภาพร่างกายยังถือว่าโอเคอยู่นะคะ ช่วงนี้คนลัคนาราศีพิจิก ตำแหน่งของไพ่คำแนะนำนะขึ้นเป็นไพ่สามไม้เท้านะคะไพ่สามไม้เท้าเป็นไพ่ของการรอคอยนะคะ การมีเครือข่ายหรือว่าพันธมิตรที่ดีนะคะช่วงนี้เรียกว่าเราจะต้องสร้างเครือข่ายสร้างพันธมิตรที่ดีนะคะสำหรับคนลัคนาพิจิกสำหรับไพ่คำแนะนำนะ แต่ว่าไพ่ประจำตัวของคุณเนี่ยขึ้นเป็นไพ่ห้าไม้เท้านะระวังปัญหาอุปสรรคนิดนึงนะคะ ห้าไม้เท้าชุลมุนวุ่นวายขัดแย้งกระทบกระทั่งนะคะระวังความก้าวร้าวรุนแรงแตกแยกนะคะเป็นช่วงเวลาของการแปรปรวน โดยเฉพาะตัวเราเนี่ยนะคะอาจจะมีเรื่องของการแปรปรวนอะไรบางอย่างด้วยในช่วงที่ดาวประจำตัวถอยเข้าภพมรณะ จะออกแนวแบบเบื่อเซ็งๆก็ได้เหมือนกันนะคะเบื่อเซ็งๆไม่ค่อย มีไฟอะไรประมาณนี้ขาดความขยันขันแข็งนะคะในช่วงที่ดาวประจำตัวถอยเข้าสู่ภพมรณะนะคะไพ่คำแนะนำก็เลยบอกว่า จำเป็นจะต้องหา connection ที่ดีนะคะไพ่สามไม้เท้าเกิดขึ้นนะคะ เดินทางพบปะผู้คนอุทิศตนเพื่อผู้อื่นบ้างอะไรบ้างนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ คำแนะนำก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแต่จะเด่นเรื่องของความรัก เด่นเรื่องของโชคลาภของเก่านะคะมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะนะคะส่วนใครที่อยากจะเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะสำหรับคนลัคนาพิจิกนะคะสามารถเดินทางไปได้เลย แต่ว่าช่วงนี้ดาวประจำตัวเข้าภพมรณะก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไปนะ จริงๆดาวประจำตัวเข้าภพมรณะเนี่ยพยายามอย่าอยู่เฉยๆนะคะไม่งั้นจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพได้นะคะใครที่แบบไม่ได้เดินทางไปไหนมาไหนนะคะอยู่แต่กับบ้านก็พยายามออกกำลังกายเคลื่อนไหวร่างกายบ้างนะคะจะทำให้คุณ ไม่มีปัญหาสุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรงด้วยนะคะ จริงๆแม่หมอก็เคยทำคลิปเรื่องของดาวต่างๆที่อยู่ในภพอริมรณะวินาศไว้ให้แล้วนะคะ ก็ลองไปดูใน playlist นะคะ เพราะว่าโดยเฉพาะคนที่มีดาวประจำตัวดาวอายุอยู่ในภพมรณะนะคะ ควรจะใช้ชีวิตต่างถิ่นต่างแดนจะดีนะ ถ้าไปอยู่บ้านเกิดตัวเองแล้ว เขาบอกว่าไม่ค่อยดีนะถ้าตามหลักอะตามหลักโหราศาสตร์ของเรานะคะ แต่ถ้าใครที่แบบว่า จำเป็นจะต้องอยู่บ้านตัวเองแล้วดาวอายุดาวประจำตัวอยู่ภพมรณะอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะต้องแบบ ดูแลสุขภาพร่างกายออกกำลังกายบ้างหรือว่าเดินทางไปไหนมาไหนบ้างนะคะ ถึงจะเข้ากับดวงเข้ากับดาวนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาสุขภาพนะคะ ช่วงนี้คนพิจิกก็จะค่อนข้างชุลมุนวุ่นวายกับชีวิตพอสมควรนะถ้าดูตามหน้าไพ่นะคะ คุณพยายาม นิ่งๆนิดนึงนะในช่วงนี้ รู้สึกแบบออกแนววุ่นวายนิดนึงอะถ้าตามหน้าไพ่นะคะ พยายามนิ่งๆค่ะนะคะ แล้วก็ พยายามเดินทางพักผ่อนหย่อนใจบ้างอะไรบ้างนะเดินทางใกล้ๆก็ได้นะคะ แต่ว่าให้เคลื่อนไหวร่างกายอะอย่าอยู่นิ่งๆเฉยๆนอนอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะคะ มันจะทำให้เราเสียสุขภาพนะคะสำหรับคนพิจิกนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะสำหรับคลิปนี้คนพิจิกก็ ยังดีอยู่นะ เพียงแต่ว่าดาวประจำตัวเข้ามรณะก็ต้องดูแลเรื่องของสุขภาพนะคะ ดูแลเรื่องของความคิดจิตใจของเราด้วยนะคะ จะเป็นประมาณนี้โดดเด่นเรื่องของ โชคลาภนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับมรดกตกทอดของเก่าของโบราณนะคะ แล้วก็ความรักโดดเด่นนะคะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนะคะ ท่านใดที่ชอบถ้าถูกใจคลิปอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอขอลาไปแล้วนะคะ ขอท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ